เอาครับคลิปนี้พาไปเบิ่ง ร้านขายผักขายของอยู่ตามตลาดครับ นี่ขายหลายอย่างโอ้ หลายอย่างบักเขียเขี้ยบักเขีย บักน้ำหลายอย่างโอ้ขายหลายอย่างนี่ซื้อแนวร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ
เน้น
โอ้ยมองจองตั๋วเครื่องบินก็มีตัวนี้
คือมีกับจองตั๋วเครื่องบิน
อืม
เพราะมันของเฮาจองอยู่นี่ตอนบอก
จองตั๋วเครื่องบินอยู่นี่ เพื่อเพื่อก็อยู่นี่แหล้ว <coughs> หลายอย่างร้านขายของนี่ก็หลายอย่าง มันสิมีอันใดลิขสิทธิ์บ่ล่ะด็อกเตอร์ <laughs> มันสิมีอันใดลิขสิทธิ์บ่ล่ะร้านขายของมี โอ้มาเบิ่งมาชมบรรยากาศครับตลาดนาเมืองครับ ตลาดนาเมืองกุสินารา
นี่นี่นี่ศาสนาเช่น
อ๋ออันนี้เป็นเช่นเนาะ
ครับเช่นนี่อันอันอันนี้เป็นสเวตัมพรคือนุ่งขาวห่มขาว
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นนักบวชเช่นนะครับนักบวช
ต้องขาวบริสุทธิ์เลยเด้
ครับมันมีมันมีเอ่อเช่นที่เป็นที่คำพรคือนุ่งร่มห่มผ้าครับสเวตัมพร อันนี้คือสเวตัมพรครับเนี่ย
สวยอำพรขึ้นนงขาว
คือนุ่งขาวครับ
ขาวบริสุทธิ์
ขาวบริสุทธิ์นี่คือนักบวชครับเป็นนักบวชของศาสนาเช่น อ่าจากนักบวชก็เป็นอ่านักเบียดครับ อันนี้คือนักเบียดครับ
อันนี้ อันนี้ผู้สาวครับผู้สาวหนาเมือง
นี่เป็นนักเบียด ครับมีนักบวชแล้วก็มีนักเบียด
<laughs>
บรรยากาศครับ
ไม่การนาเมืองครับ
หาเมืองของ
โอ้ร้านค้าร้านขายหลายครับอยู่ตรงนี้เป็นตลาดครับโซนนี้เป็นตลาด ตลาดมี
ตัดผมหลายร้านเนาะร้านตัดผมนี่ติดต่อกันเลย
โซนนี้เป็นตลาดทั้งเมิด
ผมหลายร้านติดต่อกัน
อืมเป็นไง
ขาย อันนี้มีขายยา
ตัดผม หลายแนวนี่ดิร้านขายซิมไหมหน่อย ให้เขาเจ้าขายซิมไหมหน่อย เมืองเมืองผู้สาว โอ้หลายคนเลย โอ้ take photo
ขอทางหนะ ครับ ขอทางเนี่ย
take photo ถ่ายรูปให้เนี่ย ถ่ายรูปให้เนี่ย
Hello.
Hello hello
Hello.
อ๋อมีแต่คนสวยๆนะ ถ่ายถ่ายรูปให้เนี่ย take take photo
เป็นว่าไอ้ตัวแผ่นเนี่ยมัน ว่า ครับ นี่ โอ้ หลวงพี่ผมธรรมดาเลยครับหลวงพี่ ไม่ธรรมดาเลย
มีฮาร์ด
ของมุตสุนท รี
thank you
Thank you.
Welcome welcome
มีแต่คนสวยๆ นี่
มาก่อน
<laughs>
ขนมนี่
นี่
ครับปลาข้าวเวียก็มีกุหลาบ
มี mini heart ทำด้วย นี่ครับ
ครับตั้งใจจะข้ามมาเบิ่ง ประตู ทางของเมืองกุสินารา ร้านขายยาครับ บรรยากาศ
อันนี้ขายหยังนี่ขายหมาก
โดยเฉพาะ
โอ้อันนี้ขายหมาก อันนี้ขายหมากร้านขายหมาก ขายหมากสดๆอืม
มีข้าวปั้น ร้านขายหมาก
อืม
อันนี้เราเก่า สาธุสาธุ
นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ โอเค เนี่ย เฮ็ดหมาก ใช้มือใช้มือทำเนี่ย ใช้มือทำ
ไทยแลนด์ ไทย
ใช้ไทยไทยแลนด์ โอเคไปต่อไปดู
English มาลู
ฮะ
English English
No no no
English speaking
No <laughs> ถามว่าบ่ภาษาอังกฤษได้บ่ ก็เรียกว่าบ่บ่ได้ <laughs> บ่ได้นิดหน่อยบ่ได้นิดหน่อย <coughs> อ้าวมาถึงหน้าเมืองครับว้าหน้าเมืองรถกะไร โอ้หน้าเมืองกุสินาราครับปุ่นมีหอดทางด่วนดิหอดทางด่วน หน้าเมืองกุสินารา
รถลงเรือกับมาลงนี่แล้วก็ต่อสามล้อเข้าไปครับ
แมนครับ
ขึ้นรถมากกับมาลงนี่ แล้วก็รถสามล้อ
สิจื้อได้บ่ล่ะมีหอดโรงหนังนิดหน่อยพุ่นโรงหนังนิดหน่อย <laughs> ว่าร้านเสริมสวย ร้านเสริมสวยไปได้ไหมน้อง นี่รูปสัญลักษณ์พระพุทธเจ้าครับโอ้พระพุทธรูปเลยครับตั้งอยู่หน้านั่งข้างข้างเขาครับ นี่ครับเป็นประตูทางเข้าเมืองครับ ประตูทางเข้าเมือง
ประตูโค้ง
ประตูโค้งทางเข้าเมืองครับ นี่ประตูโค้งทางเข้าเมือง สัญลักษณ์นะครับ โอ้รถไหลครับรถไหลอยู่ประตูของเมืองรถไหล นี่ครับประตูเข้าเมืองกุสินารา
นี่ก็จะมีการติด นิมนต์
ประตูเข้าเมือง อ่า มหาปรินิ อ่ามหาปรินิวนะ Welcome กุสินารา กุสินากุสินากา กุสินากา อ่านว่าภาษาอังกฤษนะครับ โอ้ นี่หลาย นี่คือประตูของเมืองกุสินาราครับเมืองแห่งเมืองแห่งมหาปรินิพพาน เมืองแห่งมหาปรินิพพานครับ อ่ากับสิกลับแล้ว อ่าสิกลับแล้วครับ อ่ากำลังเบิ่งทางอยู่ เออไปสาว ขึ้นสามล้อครับกลับครับ
ซีรีส์ไปยัง
โอ้มื้อนี้ยังมาฮอดหน้าเมืองครับซึ่ง
ครับขากลับนั่งสามล้อ
ขากลับนางสามล้อเนาะ
บรรยากาศบัดนี้ เอากะ <coughs> ภาพสวยๆ ระหว่างทาง ก่อนมายางมาก ตอนกลับเบิดแห้งครับต้องนั่งรถกลับครับ
ยังมาหน้าประตูเมืองเลย
เอาละครับสำหรับ อี พีนี้ก็
เอาละครับคลิปนี้ก็
ขอเพียงเท่านี้นะครับ
ให้ว่าเบิ่งประตูหน้าเมืองครับ
ปิดคลิปไปนะครับผม
สำหรับคลิปนี้ครับเพราะว่าเบิ่งประตูหน้าเมืองเขาทางเขากุสินาราครับ ทางเขาเป็นเมืองแห่งมหาปรินิพพานครับ อ่าสำหรับคณะทัวร์ที่จะมาแสวงบุญต้องมานี่ครับมาไหว้พระเมืองปรินิพพานครับ
สาธุสาธุสาธุ